ดวงชะตารายวัน วันที่ 25 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผน และสะสางงานที่ต้องใช้รายละเอียด ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัว สถิตในราศีธนู ส่งเสริมพลังและความมุ่งมั่น แต่การที่ดาวจันทร์โคจรในราศีกัน และทำมุมกับดาวบาปเคราะห์ อาจทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจ หรือถูกจับจ้องในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เป็นวันแห่งการจัดการมากกว่าการบุกเบิกไอเดียสร้างสรรค์ มีแต่ต้องผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ การงานค่อนข้างมั่นคง ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ตัวเลข หรืองานบริการจะทำได้ดี การนำเสนอผลงานหรือไอเดียใหม่ๆ จะต้องเตรียมข้อมูลให้แน่นที่สุด เพราะมีเกณฑ์ถูกซักถามหรือตรวจสอบในรายละเอียดสูง การประสานงานอาจมีติดขัดเล็กน้อย จากความเข้าใจไม่ตรงกัน การสอบสัมภาษณ์ต้องแสดงถึงความรอบคอบจึงจะเข้าตา สำหรับงานเสริมหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ยังไม่โดดเด่น ควรรอจังหวะที่ดีกว่านี้ การเงิน รายรับยังคงเข้ามาตามปกติ แต่รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องสุขภาพของตนเองหรือคนในครอบครัว หรือการซ่อมแซมสิ่งของ การเจรจาด้านผลประโยชน์หรือธุรกิจต้องรัดกุมเรื่องเอกสารสัญญาให้มาก มีโอกาสได้ผลกำไรจากธุรกิจที่ทำอยู่ แต่ยังไม่มีโชคลาภเด่นชัดจากการเสี่ยงโชค ควรระมัดระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการลงทุนที่ยังไม่เห็นภาพชัดเจน ความรัก คนโสดยังไม่ใช่วันที่โดดเด่นเรื่องความรัก อาจมีคนเข้ามาพูดคุยบ้าง แต่เป็นลักษณะเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เข้ามาปรึกษาปัญหาเสียมากกว่า คนที่แอบชอบอาจยังไม่แสดงท่าทีชัดเจนนัก เพราะเขากำลังมีเรื่องอื่นให้คิด คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ต้องระวังการจู้จี้จุกจิกในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ต่อกัน อาจทำให้บรรยากาศตึงเครียด ควรหาเวลาผ่อนคลายร่วมกัน หรือพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ความสัมพันธ์ยังมั่นคงดี แต่ขาดความหวานชื่นไปบ้าง สุขภาพ กาย ต้องระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร ลำไส้ หรืออาการปวดท้องจากความเครียด ร่างกายอาจไม่สดชื่นเท่าที่ควร ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ใจ จิตใจมีความกังวลในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ คิดมาก รู้สึกเหมือนแบกรับอะไรไว้หลายอย่าง แนะนำให้หาเวลาผ่อนคลาย ทำสมาธิ หรือออกกำลังกายเบาๆ เพื่อคลายความตึงเครียด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือความล่าช้าที่เกิดจากผู้ใหญ่ หรือขั้นตอนที่เป็นทางการมากเกินไป และความกังวลของตนเองที่อาจทำให้มองข้ามโอกาสดีๆ ไปได้ ควรเตรียมความพร้อมเรื่องข้อมูลและเอกสารให้ครบถ้วนเสมอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขเพิ่มเติม การงาน เน้นความรอบคอบเป็นหลัก ตรวจสอบซ้ำก่อนส่งงาน หากต้องเจรจา ให้ใช้ข้อมูลและเหตุผลนำอย่าใช้อารมณ์ การเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นในวันนี้ ความรัก ลดการจับผิดเรื่องเล็กน้อยลง พยายามมองภาพรวมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน